สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญพาปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติ เหรียญมีร่องรอยการเก็บล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป